ภารกิจการเดินทางไปเยือนเมียนมาอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเมื่อวานที่ผ่านมาก็เข้าพบหารือกับผู้นำพม่าครับประธานาธิบดีเต็งเส่งนะครับโดยหลักๆแล้วก็มีการพูดกันเรื่องของโครงการลงทุนเขตเศรษฐกิจทวายนะครับโดยเมื่อเย็นที่ผ่านมานะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เดินทางเข้าหารือข้อราชการเต็มคณะกับผู้นำพม่าครับประธานาธิบดีเต็งเส่งขณะที่ร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมัยลาภโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็บอกว่าทั้งสองฝ่ายตกลงว่าจะเป็นหุ้นส่วนเพื่อความมั่นคงและการพัฒนาครับรวมทั้งได้มีการหารือเกี่ยวกับความร่วมมือขอไปครับความร่วมมือด้านการเงินและตลาดทุนนะครับซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ขอบคุณรัฐบาลเมียนมาที่ออกใบอนุญาตตั้งสาขาของแบงก์ต่างประเทศอย่างแบงก์กรุงเทพในเมียนมาครับแล้วก็ทางฝั่งของพลเอกประยุทธ์นะครับก็ขอให้เมียนมา สนับสนุนธนาคารไทยรายอื่นให้ไปตั้งสาขาได้ด้วยครับอย่างปัจจุบันมีแบงก์ไทยที่ตั้งสำนักงานผู้แทนในเมียนมาอยู่สี่แห่งครับก็คือแบงก์กรุงเทพกรุงไทยไทยพาณิชย์และกสิกรไทยแต่ว่าล่าสุดที่ผ่านมามีเพียงแบงก์กรุงเทพเป็นแบงก์เดียวนะครับที่รับใบอนุญาตตั้งสาขาในเมียนมาในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับยังขอให้เมียนมาเร่งพิจารณาเงินบาท ให้สามารถแลกเปลี่ยนกับเงินจ๊าดได้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อเป็นประโยชน์ในการขยายการค้าและการลงทุนนะครับส่วนฝั่งของประธานาธิบดีเมียนมาครับก็ขอให้ไทยนั้นเพิ่มจำนวนนักศึกษาที่รับทุนจากปตท.ไปศึกษาดูงานเพิ่มเติมส่วนโครงการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษทวายไทยกับเมียนมาก็พร้อมจะผลักดันโครงการนี้ให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมอย่างเร็วที่สุดนะครับโดยไทยจะสนับสนุนในการจัดตั้งโรงพยาบาลขนาดเล็กในพื้นที่พิเศษทวายตรงนี้นะครับ
ค่ะขณะที่ถ้าไปดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มองค์กรภาคเอกชนนะคะในนามของสมาคมพัฒนาทวายค่ะล่าสุดมีการออกแถลงการออกมานะคะให้มีการระงับเรื่องของการพัฒนาโครงการทวายค่ะโดยบอกนะคะว่าควรที่จะมีการแก้ไขปัญหาต่างๆให้แล้วเสร็จซะก่อนถึงจะมีการเดินหน้าเรื่องของโครงการทวายได้นะคะซึ่งองค์กรเอกชนก็มาในนามของสมาคมพัฒนาทวายนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าออกแถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลเมียนมาและรัฐบาลไทยระงับการพัฒนาโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายนะคะจนกว่าจะมีการแก้ไขปัญหาต่างๆเจ็ดข้อทั้งหมดอย่างเช่นเรื่องของต้องทำตามมาตรฐานสิ่งแวดล้อมการเคารพสิทธิชุมชนท้องถิ่นรวมไปถึงการหยุดข่มขู่ประชาชนในพื้นที่และการเปิดเผยข้อมูลโครงการแบบละเอียดนะคะในแถลงการระบุด้วยนะคะว่าเอกชนไทยได้รับสัมปทาน
ครับ
หกสิบ ปี ก็คือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนจะเข้าไปดำเนินกิจการในทวายตั้งแต่รัฐบาลทั้งสองตกลงร่วมมือกันพัฒนาโครงการเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และด้วยปัญหาหลายด้านนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รัฐบาลทั้งสองเข้ามาควบคุมโครงการ ด้วยการจัดตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมา ชื่อบริษัททวาย เอส อี แซด Development จำกัด ในรูปแบบของนิติบุคคลเฉพาะกิจหรือว่า เอส พี วี นะคะ โดยทางรัฐบาลไทยและเมียนมาเป็นเจ้าของภายใต้กรอบข้อตกลงใหม่นะคะ คงต้องดูความคืบหน้าในประเด็นนี้ เพราะว่าล่าสุดอย่างที่บอกไป กลุ่มองค์กรเอกชนก็เข้ามาคัดค้าน
ครับ
ให้มีการระงับการพัฒนาโครงการนี้ออกไปก่อนในเบื้องต้นค่ะ
อืม อีกหนึ่งประเด็นก็คือว่าเขตตรงนี้นะครับถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นได้เราจะสามารถย่นระยะทางในการขนส่งสินค้าของเรานะฮะออกไปทางทวายไปสู่ตลาดในฝั่งของอินเดียหรือว่าไปทางฝั่งของเอเชียใต้ให้ได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ